พี่อันบอกว่าวันนี้อยากกินเมนู potato ว่าสันเออมา ขอมาจัดไปค่ะคุณพี่ ถามว่านินชอบไหมก็ชอบนะคะ คุณพี่แต่รู้สึกว่า potato มันเป็นกลิ่นบ่ค่อยอุ่นท้องจังแต่บ่รู้อะกว่าจะรู้ตัวว่าเรียก potato ไม่ใช่มันฝรั่งก็ว่าไปหลายคำแล้วคุณพี่ เออนินก็เลยมาทำสุกี้หมูดีกว่าสุกี้หมูไม่ใส่วุ้นเส้นเด้คุณพี่มีแต่หมูกับผักอะสุกี้หมูสูตรน้ำจิ้มทำเองเด้อปะเนี่ยคุณพี่เอาสูตรมาจากตตอนนี่แหละ ค่อยปรับค่อยเปลี่ยนปรุงเอาแล้วทีนี้น่ะมันรสชาติถูกปากมากก็เลยให้สุกี้กินเกือบทุกมื้อช่วงนี้คลิปหมูกระทะขึ้นฟีดบ่อยมาก แต่ว่ารู้สึกว่าขี้คร้านปิ้งเพราะว่าคร้านล้างอุปกรณ์ถ้าทำสุกี้ก็ยัดยัดยัดใส่หม้อเออกระทะใบเดียวเนาะคุณพี่เซตซับแล้วได้กินปะนี่วันนี้มี add เบคอนไปนิดนึงนะคะย่างเบคอนให้เกรียมๆแล้วค่อยเอาอันสุกี้ไปต้มเอ้ยพูดไปพูดมาจนว่าบักกันทอดมันฝรั่งเสร็จแล้วใส่เอ่อซอสเศษนิดนึงสงสัยเสร็จเร็วเพราะเปิดไฟแรงนะคะ เกือบไหมพี่อันบอกว่าอร่อยมากเลยชอบแบบนี้อะกรอบๆเกรียมๆไว้สันโอ้ยโลกที่ถามหาละนี่นะคะ ผักหนึ่งสวนใส่จุกๆไปเลยคุณพี่พี่อันลองชิมน้ำสองสามคำไอ้แล้วก็อุ้ยแซ่บว่ะแต่ว่าเผ็ดธรรมดาละนินกินเผ็ดเพราะชีวิตมันขาดเผ็ดไม่ได้อุ้ยโบบาน่ารักไหมคุณพี่วันนี้ออกไปเล่นข้างนอกกับโบบามา